อยากทราบเอาพาพาพา พาดิ
แล้วก็ อืมอืม ไอ้พี่ก็เลย
อืม
มันลูกตากเนาะมันบักตากมันลูกตาก
โอ้
อืมลูกตาก
อ๋อ
เขาเรียกลูกตาก
อือหือ
อืม
อืม
อร่อย
ขอชิมอัน
เนื้อแม่ปอง
ไม่เอาเปลือกออกก็ได้ค่ะ
มันฝาด
ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่ออกมันฝาด
เอาเหรอ
เห็นมันฝาด
อ่ะขอบคุณค่ะลองดู
นะคะถ้าสมมติว่าอะไรแล้วก็ตัด